ร้านยูโรเชียงกงสวัสดีจ้า วันนี้นะคะ ทางแอดมีรถมาใหม่ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันหลายตัวเลยจ้า ตัวนี้เลยค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ เป็นเวฟ 125R นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 28,000 บาทนะคะ ตัวนี้เลยจ้ะตัวนี้มาใหม่เลย ส่วนคันที่ 2 ตัวนี้นะคะ สีเทานี้เป็นเวฟ110 นะคะ 110i ดิสเบรกท่อตรงราคา 35,000 บาทจ้ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวที่ 3 เป็นเวฟ 125i บังลมนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ 36,500 บาทจ้ะ ทางร้านเรานะคะมีโปรโมชั่นหลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดนะคะ ซื้อเงินผ่อน หรือว่าจะผ่อนกับทางร้านโดยตรง อันนี้ดาวน์สูงผ่อนสบายนะคะ มีหลายงวดเลย มีหลายเดือนให้ลูกค้าได้เลือกกันเลย ไม่ว่าจะเป็น 20 เดือน 24 เดือน แล้วก็เรามีผ่อนกับติดล้อด้วยนะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 2,900 บาทเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า Line แอด